สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Tissot PRX Powermatic 80 ขนาด 35 มิลเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล PRX เนี่ยคงไม่ต้องมีการบรรยายอะไรให้มันมากความแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็เรียกว่าทำให้ Tissot เนี่ยดังเป็นพลุแตกในช่วงหลังๆมานี้เลยนะครับ โดยที่มันก็มาพร้อมกับความวินเทจ ความย้อนยุค แล้วก็ได้ความทันสมัยมาในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าก็เป็นนาฬิกาในสไตล์ Integrate Bracelet ที่คนกำลังนิยมกันในยุคนี้มากๆนะ โดยที่ปกติแล้วเนี่ย Tissot PRX มันจะเป็นรุ่นประมาณ 40 มิลนะครับ ตัวรุ่นที่เป็น 35 มิลมันก็จะมีบ้างนะ แต่ว่ามันจะเป็นเครื่องควอตซ์นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการออกตัว 35 มิลที่มันเป็นเครื่อง Powermatic 80 หรือว่าเป็นเครื่องออโต้ออกมาแล้วนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลง detail กันนะครับ โดยที่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปดูเรื่องรายละเอียดนาฬิกานะ อยากจะเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Tissot PRX มันเป็นนาฬิกาที่มันมีมาค่อนข้างจะนานมากแล้วนะครับ ในยุคก่อนเลยนะครับหลายสิบปีแล้วอ่ะมันเคยมีรุ่น PRX มาแล้วนะ โดยที่ขนาดแบบดั้งเดิมของเขาอ่ะมันเป็นไซส์ 35 มิลนะ ตอนที่เขาเปิดตัวมาครั้งแรกนะครับ ซึ่งตอนที่ Tissot เอามาทำใหม่เนี่ยเขาก็มีการอัปเกรดไซส์เป็น 40 มิล แต่สุดท้ายเนี่ยแน่นอนนะครับว่าช่วงนี้กระแสนาฬิกาเล็กๆอ่ะมันมาแรงมาก Tissot ก็คงทนไม่ไหวนะครับ ก็คงต้องเอาขนาด 35 มิลที่เคยทำอ่ะเอามาทำอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของรุ่นที่มันเป็น Powermatic 80 เครื่องออโต้ในขนาดที่มันเล็กลง 35 มิลด้วย ก็เลยถือว่าน่าสนใจมากนะ โดยที่เรื่องแรกที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยก็คือนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ผมมองครั้งแรกปั๊บนะ เวลาเห็นตัวจริงอ่ะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเล็กกว่าที่คิดนะครับ คือผมก็รู้แหละว่า 35 มิลเนี่ยมันเป็นนาฬิกาไซส์เล็กประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มันเล็กกว่า 40 มิลไป 5 มิลน่ะยังไงมันก็ต้องต่างมากอยู่ละ แต่พอได้จับตัวจริงปั๊บอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเล็กไปไหมเนี่ย มันจะมีปัญหาสำหรับคนข้อเล็กแบบผมหรือเปล่านะครับ เพราะจริงๆตอนแรกคิดว่าไม่ได้ดูเล็กขนาดนี้นะ คือผมข้อเล็กก็จริง แต่ก็อยากได้นาฬิกาที่มันดูแบบมีความแมนขึ้นมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าพอจับขึ้นมาดูเสร็จปั๊บเนี่ยด้วยขนาดหน้าปัดที่มันเล็กลงด้วยสัดส่วนทุกอย่างที่มันดูเล็กลงมากๆอ่ะมันก็ดูค่อนข้างจะแปลกตาเลยนะครับ แต่ว่าเวลาอยู่บนข้อมันจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องการอยู่บนข้อกันอีกทีทีหลังนะครับ ตอนนี้เรากระโดดกันไปที่หน้าปัดด้านในกันดีกว่านะ คือหน้าปัดด้านในเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เป็น pattern ลายตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวแยกระหว่างตัวนาฬิกา Tissot ที่มันเป็นเครื่องควอตซ์กับเครื่องออโต้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องควอตซ์เนี่ยหน้าปัดเขาจะเรียบเลยนะครับ ไม่มีลายตารางลาย grid เลย แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องออโต้อะก็จะมีลายอย่างเงี้ยเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมเล็กๆเรียงกันไปนะครับ อันนี้ง่ายๆเลย เวลาจะดูว่าอันไหนเป็นควอตซ์เป็นออโต้ดูแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆนานาเนี่ยก็มาในไซส์ที่แบบค่อนข้างจะดูแบบแปลกตามกันนะ คือด้วยความที่พื้นที่ภาพรวมมันดูเล็กลงอ่ะ แต่ก็เขาก็ยังอยากคงความแบบอ่านง่ายของพวกโลโก้ พวก Powermatic 80 ต่างๆ นานาอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าตัว text พวกนี้มันก็มีความใหญ่ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะ คือช่องวันที่ด้านขวาเนี่ยมีความใหญ่เตะตาขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าแบบจริงๆ ตัวเครื่องด้านในอ่ะมันก็เป็นเครื่องเดิมเลยนะครับ เป็นรหัส Powermatic 80 80.111 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องขนาดจานวันที่เรื่องขนาดตัวเครื่อง movement มันก็คืออันเดียวกับเรือนใหญ่ แต่พอไซส์มันเล็กลงขนาดนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้สัดส่วนบางอย่างมันดูแปลกตาไปอยู่บ้างนะครับ ซึ่งผมลองตั้งค่าตัวเครื่องให้ดูนะ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ ดึงมาทีนึงก็หมุนตั้งช่องวันที่ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ สังเกตดูนะว่าพอเราเห็นช่องวันที่เต็มๆปั๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นช่องวันที่ที่มีความใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าโดยภาพรวมอะนาฬิกามันดูมีความแบบจิ๋วๆ ดูมีความเล็กกว่าที่คิดเยอะประมาณหนึ่งเลย ส่วนรายละเอียดอื่นๆของด้านในก็คล้ายๆเรือนใหญ่เลยนะครับ มี lume มาให้นะ เป็น Super Luminova นะครับ เข้าที่มืดเรืองแสงขึ้นมาได้โอเคอยู่ละนะครับ lume คือใช้งานได้ดีอยู่ละ อันนี้ไม่ต้องห่วงอะไร ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น sapphire crystal นะครับ ตัดแสงมาใช้ได้นะ หลายๆมุมเห็นหน้าปัดได้เคลียร์กว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างจะโอเคเลย รายละเอียดหน้าปัดด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเคสเนี่ยจริงๆก็เป็นดีไซน์เดิมเลยนะครับของตัว Tissot PRX นะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า PRX เนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะคือไอ้ข้อแรกตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่เหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งกับเคสเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะมันเป็นสายแหละนะครับ มันเป็นลิงก์อันนึงนี่แหละ แต่ว่ามันมีการยึดติดโดยที่ไม่สามารถขยับแบบเยอะแยะมากมายได้อ่ะ ดังนั้นเนี่ยสายอ่ะมันเหมือนจะมาเกาะกับไอตัวข้อแรกเนี่ยมากกว่านะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวเคสเนี่ยมันมีความใหญ่กว่าความเป็นจริงประมาณนึงนะ โดยถ้าเกิดมันเป็นรุ่น 40 มิลเนี่ยมันจะเพิ่มความกางให้กับตัวเคสมากขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นรุ่นเล็กแล้วปั๊บเนี่ยไอ้ที่มันยื่นมาตรงนี้มันก็กลายเป็นการเติมขนาดของตัวเรือนให้มันมีความโอบข้อมือได้ดีมากขึ้นสำหรับคนข้อเล็กๆนะครับ ก็จะไม่เป็นปัญหาเท่ากับเรือนใหญ่ละ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรือนนี้ทำได้ดีขึ้นสำหรับคนข้อเล็กนะ แบบแตกต่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ ส่วนฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้ ก็จะสังเกตเห็นว่าเครื่องก็มาแบบแน่นตัวเคสเลยนะครับ ใช้พื้นที่ได้เต็มที่คุ้มค่ามากๆ ตัวโรเตอร์ก็มาในสไตล์ที่แบบเป็นการเลเซอร์ลายลงไปแบบนี้นะครับ ส่วนรอบๆก็จะมีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะ การกันน้ำก็ทำได้100 เมตรนะครับ ถือว่าหายห่วงนะ สามารถโดนน้ำอะไรได้เต็มที่เลย ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดออกมาก็ประมาณ 35 มิลเป๊ะๆเลยนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.3 มิล ส่วน lug to lug วัดแบบยื่นที่สุดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44.3 มิล ส่วนน้ำหนักชั่งออกมา 94 กรัมนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Tissot PRX อยู่แล้วนะครับ ที่มีการเล่นแสงเล่นเงาได้ดีมากๆนะ อย่างเงี้ยเวลาเราเอานิ้วลูบๆดูแบบนี้นะครับ คือแบบโอ้โหมัน smooth มันลื่นมากๆ การขัดผิว PRX นี่คือแบบ top สุดๆ ในราคานี้จริงๆนะครับ ช่วงราคานี้แบบแข่งกับ PRX ยากมากจริงๆนะ ความละเอียดในการผลิตนี่คือสูงมากๆเลยนะครับ ส่วนบานพับก็เป็นแบบ butterfly แบบนี้นะครับสองข้างแบบนี้ อ่ะ มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ คือนาฬิกาเนี่ยเวลาผมจับๆเนี่ยเวลามันอยู่บนมือผมอย่างเงี้ยนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันก็เล็กอะนะครับ มันดูแบบเป็นนาฬิกาจิ๋วๆเลยอะแต่ว่าพอสวมใส่บนข้อมือนะครับ เนี่ยสังเกตดูว่า เฮ้ย ดู ดีขึ้นมาทันทีเลยดูแบบลงตัวกว่าที่คิดเยอะนะครับซึ่งผมเนี่ยก็มานั่งวิเคราะห์นั่งมองอยู่นานนะว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมตอนจับมันดูแบบค่อนข้างจะเล็กแต่ทำไมพอใส่ปั๊บเนี่ยมันดูแบบพอดีบนข้อมือมากๆเลยซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวขาลากของเขานี่แหละนะครับแล้วก็เรื่องข้อแรกเนี่ยที่เวลาเราจับดูอ่ะมันจะยังไม่เห็นความโค้งความแบบโอบกระชับข้อมือเป็นทรงนะครับแต่พอมันอยู่บนข้อมือปั๊บเนี่ยถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างนะเราจะเห็นว่าตัวเอ็นข้อแรกอ่ะมันก็มีการแทงออกแล้วก็ข้อต่อไปมันก็ตีโค้งเป็นเส้นโค้งๆสวยๆนะครับซึ่งพอมันอยู่บนข้อมือปั๊บเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นทรงนาฬิกาที่เหมือนเป็น bracelet เหมือนเป็นกำไลที่มันดูดีอ่ะซึ่งอันเนี้ยกลับกันนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่น40มิลเนี่ยมันจะมีความแทงยื่นมาแบบเนี้ยนะครับมันจะหักเข้ามาแบบนี้เยอะแล้วผมจะเห็นตัวเคสมันยื่นแหลมๆมาแบบเนี้ยซึ่งมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพอเป็น35มิลปั๊บเนี่ยมันดูลงตัวมากขึ้นแล้วก็เห็นเป็นทรงของนาฬิกาที่มันควรจะเป็นมากขึ้นนะคือต้องบอกเลยว่าเป็นไซส์ที่แบบเหมาะกับข้อมือผมจริงๆนะครับใครที่ข้อมือใกล้ๆกันอ่ะประมาณ 5.5 นิ้วหรือแม้แต่ 6 นิ้ว 6.5 นิ้วเนี่ยผมก็ยังใส่ได้นะเพราะว่า PRX รุ่น 40 มิลเนี่ยถ้าเกิดจะให้เชียร์จริงๆนะว่าใส่แล้วแบบสวยลงตัวมากๆอ่ะต้องข้อมือแบบ 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอ่ะผมว่ามันถึงจะเห็นการตีโค้งอย่างเงี้ยการที่มันเป็นทรงเดียวกับนาฬิกาเป็นเส้นอ้อมๆมาสวยๆอ่ะอะไรแบบเนี้ยนะครับดังนั้นถ้าเกิดข้อมือเล็กจริงๆแล้วอยากได้ feeling การโอบกระชับข้อมือดีๆจริงๆก็มารุ่น 35 มิลอันเนี้ยดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องความเบาสบายนี่ก็โอเคอยู่ละนะครับน้ำหนักมันแบบไม่ได้หนักอะไรมากอยู่ละแล้วก็ตัวสายอ่ะใส่สบายมากนะเพราะว่าข้อเขาอ่ะมันเล็กนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีความแบบพาดไปกับข้อมือได้ดีแล้วก็แทบไม่มี gap ช่องว่างให้เราแบบเอานิ้วสอดเข้าไปได้เลยนะอย่างตรงเนี้ยยังเอานิ้วสอดไม่ได้เลยนะครับจริงๆปกติแล้วเนี่ย PRX จะมีปัญหาตรงนี้นะมันจะมีช่องที่ค่อนข้างจะใหญ่แต่ว่าด้วยความที่เรือนเนี้ยมันเล็กแล้วก็พออยู่บนข้อมือเล็กมันก็โอบข้อมือผมได้แบบค่อนข้างจะฟิตมากอ่ะผมก็จะเอานิ้วจิ้มไปได้แค่นี้นะครับไม่สามารถจิ้มจนทะลุได้นะครับดังนั้นเรื่องช่องว่างระหว่างตัวเรือนกับตัวข้อมือเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากจนรู้สึกว่ามันกวนตาอะไรนะครับถือว่ากำลังโอเคเลยแต่จุดหนึ่งที่อาจจะรู้สึกได้นิดหน่อยก็คือเรื่องความหนานะคือถ้าเกิดมันเป็นรุ่นที่มันเป็นเครื่องควอตซ์เนี่ยมันก็จะบางกว่านี้ประมาณหนึ่งนะครับพอมันเป็นเครื่องออโต้ปั๊บเนี่ยแล้วมันมากับไซส์เล็กเนี่ยอันเนี้ยจะรู้สึกถึงความหนาได้แบบมีนัยยะประมาณหนึ่งนะคือเห็นแล้วแบบรู้สึกได้ว่ามันนูนนะครับแต่ก็โชคดีอย่างที่บอกไปอ่ะคือมันก็สามารถ รัดกับข้อมือได้แน่นประมาณนึงไม่ได้นูนอะไรมากอาจจะไม่ชินบ้างในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าพอใส่ใช้งานไปก็จะลืมๆมันไปแล้วล่ะว่ามันมีความหนาขึ้นมานิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับโดยสรุปเลยนะครับถือว่าเป็นการทำไซส์เล็กที่มาได้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะมากๆของ Tissot นะครับมาในยุคที่คนกำลังอยากได้นาฬิกาไซส์เล็กพอดีเลยแล้วก็เลือกรุ่นที่จะทำไซส์เล็กได้ถูกต้องมากๆนะครับเพราะว่า PRX เนี่ยมันควรจะไซส์ประมาณนี้แหละนะครับเอาจริงๆนะผมแอบเชียร์ว่าจริงๆอ่ะมันควรจะมีไซส์35แล้วก็เต็มที่ก็38อะไรแบบนี้นะครับไม่ควรจะข้ามไป40ด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่านาฬิกาทรงมันแบบมีความเป็นถังเบียร์นิดนึงอ่ะมันกินพื้นที่บนข้อมือเยอะยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งดูเทอะทะนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิด Tissot ทำแบบ37มิลหรือ38มิลมาเนี่ยโอ้โหผมจะกรี๊ดจะกราบกรานเลยนะครับคือแบบจะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับถ้าเกิดทำไซส์นั้นมาจริงๆนะ ยังไงก็มารอดูกันว่าจะมีอะไรแบบนั้นไหมในอนาคตนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยจากป้ายอยู่ที่ 25,300 บาทนะ ก็ราคาเดียวกับรุ่น 40 มิลเลยนะครับ ไม่ได้มีการบวกลบแตกต่างอะไรกันไปเท่าไหร่นะครับ ต่อให้เล็กลง 5 มิลก็ขายราคาเดียวกันนี่แหละ ยังไงใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ที่ช็อปของ Tissot ทั่วประเทศนะครับ หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ร้านทั่วไปบน Shopee Lazada ก็มีนะ มีตัวแทนเยอะอยู่เหมือนกัน ยังไงก็ลองไปซื้อมาใช้งานกันดูได้เลยนะครับ คนข้อมือเล็กจะต้องถูกใจแน่นอนนะสำหรับเรือนนี้สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ